สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง เอโกกรุ๊ปบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แห่งแรกของไทย เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต ใหม่ มาม่ารสต้มแซ่บแซ่บสะออน
จีนนั้นหลังจากที่เป็นคอมมิวนิสต์มาตั้งแต่หลังสงคราม ตั้งแต่เหมาเจ๋อตุงประกาศตรงจัตุรัสเทียนอันเหมินว่าประเทศจีนใหม่ New China นะครับ คือจีนเก่านั้นเนี่ยหมดไปแล้ว คอมมิวนิสต์เข้ามายึดครองบัดนี้มีประเทศจีนใหม่ แล้วคำปราศัยของเหมานั้นเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ขอให้ประชาชนคนจีนลุกขึ้นมาได้
นั่นคือปีคศ 1949 แต่ว่าพอมาถึงปีคศ 1978 หรือว่าปีพศ 2521 มาถึงยุคของเติ้งเสี่ยวผิงบ้างทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะคะในแง่ของเศรษฐกิจการเมืองยังเหมือนเดิมนะคะเป็นไปในแนวของคอมมิวนิสต์แต่ว่าเติ้งเสี่ยวผิงนั้นดำเนินนโยบายเปิดประเทศค่ะหรือว่า
ครับ
Open Door Policy ก็คือรับเงินลงทุนจากต่างชาติ เปิดให้คนเนี่ยมีสิทธิ์เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะคะแล้วก็ใช้ระบอบทุนนิยมนี่แหละค่ะที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเอง ซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดี
ครับ
คนก็หลั่งไหลกันมานะคะเงินลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า FDI เนี่ยก็มากันที่เมืองจีน แล้วก็ยังมีนโยบายสีทันสมัยด้วยของเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ
ก็ประโยคเรื่องแมวไงแมวสีดำสีขาวไม่เป็นไรถ้าเป็นแมวที่จับหนูได้ถือว่าเป็นแมวที่ดีประโยคนี้ที่ทำให้ มองออกเลยครับว่าระบอบคอมมิวนิสต์นั้นกำลังค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นเขาใช้คำว่าระบอบเศรษฐกิจแบบตลาดแล้วยังพ่วงคำว่าแบบจีนอีกนะคือไม่ใช่เศรษฐกิจตลาดเฉยๆนะครับยังมีวงเล็บต่อด้วยว่าแบบจีน
ในปีพศ 2544 นะคะหรือว่าปีพศ 2001 เนี่ยเต็มตัวเลยค่ะว่าเข้าสู่กระแสของโลกทุนนิยมนะคะเพราะว่าจีนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของ WTO หรือว่าองค์การการค้าโลก และปัจจุบันนะคะการเติบโตของจีนเนี่ยก็เรียกว่าร้อนแรงมาก 9% ต่อปีโดยเฉลี่ยนะคะจนทำให้หลายคนว่านี่มันจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่า ซึ่งหลาย ๆ ครั้งรัฐบาลของจีนเองก็จะต้องออกมาแตะเบรกหน่อยนะคะเพราะว่ากลัวว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะไม่ใช่ความจริง
เรื่องฟองสบู่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันมาก มีหลายค่ายทีเดียวจะบอกว่าเศรษฐกิจจีนฟองสบู่จะแตกแล้วนะ จะแตกแล้วนะ overheat แล้วนะ โดยเฉพาะอย่างไปดูจากอสังหาริมทรัพย์ค่าที่พักที่อยู่อาศัยของเซี่ยงไฮ้นี่แพงมาก ว่ากันว่าจะแพงน้องๆโตเกียวแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจีนกลัวว่ามันจะ overheat มันจะร้อนแรงเกินไปนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามชะลอ เพราะอะไร เพราะจีนมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ถ้าทวนย้อนไปสมัยเทียนอันเหมินนะคะ 1989 จริงๆแล้วตอนนั้นที่คนออกมาประท้วงที่ท้องถนนที่เทียนอันเหมิน 1989 เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกร้องทางการเมืองอย่างเดียว แต่ตอนนั้นเกิดอะไร ตอนนั้นจีนเงินเฟ้อมาก เศรษฐกิจ overheat มาก คนรวยก็รวยซะไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่รัฐคอร์รัปชันซะไม่รู้เรื่อง จนคนจีนส่วนใหญ่เขาทนไม่ได้ เขาถึงออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องสิทธิ์นะคะ ประสบการณ์เมื่อเทียนอันเหมินเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนกลัวมาก ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
อินเดีย
ครับ
ไม่ได้แตกต่างจากนี้มาก ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยปิดประเทศมาค่อนข้างนานในแง่ของเศรษฐกิจนะคะ คือจะมีนโยบายปกป้องอุตสาหกรรมภายในมานาน ก็เลยทำให้เกิดปัญหาความยากจนการว่างงาน แล้วก็มาเริ่มจริง ๆ จัง ๆ กับการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ในปีพ.ศ. 2534 ก็คือไล่หลังของจีนเป็น 10 ปีนะคะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงค่ะเอาละพอเริ่มเปิดละก็มีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะคะมีต่างชาติเข้ามาลงทุนมากยิ่งขึ้น เปิดเสรีในหลายอุตสาหกรรมนะคะรวมไปถึงสำคัญมากเลยค่ะก็คือ
ครับ
IT แล้วก็ทำให้บังกะลอนะคะกลายเป็นซิลิคอนแวลลีย์ของอินเดียขึ้นมาสร้างรายได้มหาศาลนะคะ
แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าทั้งสองประเทศก็มีจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเองต้องมองทั้งด้านบวกและด้านลบครับเพราะว่าการวิเคราะห์ต้องมองทั้งสิ่งที่อาจจะเกิดปัญหาและสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมาได้ จีนเน้นไปทางการผลิตเป็นหลักอินเดียก็เน้นไปทางการบริหาร
แต่ถ้าเกิดว่ามาดูทางด้านของสาธารณูปโภคนะคะต้องบอกว่าจีนเนี่ยไปไกลหลายขุมเลยค่ะเพราะว่ามีการทุ่มเงินตรงนี้มากนะคะในการที่จะปรับถนนหนทางระบบระบายน้ำสนามบินทางด่วนเต็มไปหมดเลยค่ะ
เรื่องของสาธารณูปโภคของจีน โดยเฉพาะมณฑลชายฝั่งเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาก้าวหน้าไปมากทีเดียวนะคะ อย่างสร้างเขื่อนยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก มี NGO ต่อต้านสารพัดแต่เขามองว่าไม่ใช่ เขามองว่านั่นคือประโยชน์ที่เขาจะได้รับ อย่างล่าสุดที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาอยู่ปากแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ แล้วก็ท่าเรือเซี่ยงไฮ้จะมีปัญหาเรื่องร่องน้ำลึก เพราะเซี่ยงไฮ้ท่าเรือเซี่ยงไฮ้จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็น river port ไม่ใช่ sea port นะคะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องร่องน้ำลึก เรือใหญ่ๆมาเทียบท่าไม่ได้ รัฐบาลเซี่ยงไฮ้ทำยังไง มีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่ง ออกไปในทะเลห่างไป 30 กว่ากิโล รัฐบาลเซี่ยงไฮ้ไปสร้างท่าเรือน้ำลึกที่เกาะนั้นเลย เรียกว่าเกาะหยางซาน แล้วสร้างถนนเชื่อมไปที่เกาะนั้นยาว 30 กว่ากิโล เขาทำเขาไม่กลัว
แต่ถ้าเทียบกับอินเดียเนี่ยสิคะมันจะแตกต่างกันมากเลยเพราะว่าภาพที่เห็นก็คือว่าเศรษฐกิจดีนะมีเงินเข้ามาเยอะแต่ว่าถนนหนทางเนี่ย คนที่เข้าไปมาบอกว่ายังดูไม่ได้เลยไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะมีเงินเยอะ
ครับ อืม
เมื่อเศรษฐกิจโตเร็วเนี่ยนะฮะ การที่จะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของถนนหนทางไฟฟ้าประปาเนี่ย เมืองใหญ่ของอินเดียเนี่ยก็ทำไม่ทันละใครไปบังกะลอนะฮะจะไปทำอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ตายละ นะ มันทั้ง ต้นทุนสูงนะฮะมันก็ผลักให้ต้นทุนสูงบางแห่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอินเดียไม่ปรับปรุงถนนทางไม่มีการขนส่งแย่ นั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่อินเดียเนี่ยพยายามจะจัดการภายใน 3-5 ปีข้างหน้า
แต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของกฎหมายนะคะก็คงจะต้องบอกว่าของอินเดียเนี่ยน่าจะได้เปรียบเนื่องจากว่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมานานนะคะเป็นร้อยปีกว่าจะได้เอกราชในปีคศ 1947 นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของกฎหมายแล้วเนี่ย กฎหมายของอินเดียก็คือถอดแบบของอังกฤษมาก็จะเป็นที่ยอมรับในทางสากลมากกว่าของจีนค่ะ
ผมว่าทางอินเดียนี่กฎหมายเขาจะทำได้ คือมีความเข้มงวดแล้วก็มี ความรู้เกี่ยวกับทางด้านนี้มากกว่าแต่ตัวกฎหมายผมเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะทำได้รู้สึกจะดีกว่าที่ประเทศจีนเพราะประเทศจีนเขาจะมี รัฐบาลท้องถิ่นฉะนั้นเขาสามารถจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยของเขาเองได้ด้วยในการปกครองท้องถิ่น
มิติของกฎหมายเนี่ยแล้วก็ระเบียบต่างๆของอินเดียเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เข้าถึงได้ยากและมีรายละเอียดมากนะเช่นกฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับถ้า นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างไม่ดีเนี่ยกฎหมายแรงงานในอินเดียก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะฮะการให้ออกจากงาน ค่าที่จะต้อง ชดเชยต่างๆเหล่านี้ก็มีความหมายสำคัญแล้วก็มีการ ฟ้องร้องกันบ่อยนะฮะซึ่งจะต่างกับจีนจีนก็คงมีวิธีการจัดการไปแต่ว่าในระบบนะฮะเขาเป็นบริหารจากส่วนกลางแต่ว่าของอินเดียเนี่ยการฟ้องร้องเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็ยืดยาดยาวนานนะฮะทำให้ธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่สะดวกถ้าต้องเจอประเด็นเหล่านี้นะครับ
นี่ถ้าเราดูบอกว่าเนี่ยประชากรของจีนมีตั้ง 1,300 ล้าน อินเดียมี1,000 ล้านเนี่ยเขามองต่อไปข้างหน้าแล้วนะ ว่าไม่แน่นะถ้าหากแนวโน้มของการเกิดลูกของจีนและอินเดียเป็นอย่างนี้เนี่ยอีก10 กว่าปีข้างหน้าอินเดียมีประชากรมากกว่าจีนแล้วนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยมีนโยบายลูกคนเดียวจำได้นะครับเป็นนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์มา 20 กว่าปีแล้วเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาความยากจนบอกว่าให้มีครอบครัวละ1 คน แต่ของอินเดียเขาไม่มี ฉะนั้น อัตราการเติบโตอัตราของการเกิดของคนอินเดียก็เลยสูงขึ้นมาตลอดมีตัวเลขบอกว่าถ้าหากจากนี้ไปเนี่ยมี ระดับการเกิดของสองประเทศนี้ยังเป็นไปตามอัตราปกตินี่ไม่แน่นะครับอินเดียจะมีประชากรกลางศตวรรษนี้เนี่ย 1.7 พันล้านจีนอาจจะเหลือเพียง 1.4 พันล้านอินเดียจะมีวัยทำงานมากกว่าจีนถึง220 ล้านถ้าเป็นไปอย่างนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไปบวกกับเรื่องของการศึกษาของอินเดียแล้วด้วยเนี่ยก็ต้องเรียกว่าจีนต้องรีบพัฒนาแล้วนะคะเพราะว่าการศึกษาของอินเดียเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าโดย ประเทศของเขาแล้วเนี่ยโดยระบอบทุกอย่างหรือว่าทางสายเลือดก็ว่าได้เนี่ยนะคะเป็นคนช่างคิดช่างพูดช่างคุยช่างถกเถียงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการศึกษาอะไรที่ใส่เข้าไปเนี่ยอินเดียจะมีหมอเก่งๆก็เยอะ มีนักเศรษฐศาสตร์ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยก็หลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของวิชาการเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครที่สำคัญพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งประเทศ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดใหญ่ของอินเดียนะคะที่จะ
ใช่ครับ
อยู่เหนือเมืองจีนหน่อย ในแง่ของภาษาติดต่อกับตลาดที่อื่นนะคะจะเป็นยุโรปหรือว่าทางอเมริกาหรือว่าประเทศอื่นก็ตาม
แต่ว่าถ้าหากมองถึงประเด็นเรื่องช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนสองประเทศนี้มีคล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันตรงที่ว่าคนรวยก็จะรวยมหาศาลคนจน ประเภทที่หาเช้ากินค่ำวันหนึ่งไม่มีอาหารสามมื้อก็ยังมีอยู่ครับนี่แหละครับจะเป็นปัญหาสังคมใหญ่สำหรับทั้งจีนและอินเดีย
อินเดียเนี่ยคนยังอยู่ในชนบทเยอะนะฮะ นั้นเนี่ยคน กว่า ยังร่วมเกือบ 60% นะฮะยังอยู่ใน ชนบทนะฮะก็คือ ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งต่างจากจีนละจีนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง คือเข้าเมืองมาเยอะมาอยู่ในภาคอุตสาหกรรมจีนในภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคใหญ่ที่สุด นะฮะของอินเดียเนี่ยก็ชนบทยังเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด คนจนของอินเดียเนี่ยถึงแม้ว่านโยบายเขาที่เราพูดถึงจนเนี่ยคืออยู่วันละ 1-2 ดอลลาร์เนี่ยนะ ไม่ถึงนะฮะ ก็ลดลงมาเยอะนะฮะก็ลดลงมาเยอะเขาก็บอกว่าประมาณก็เหลือประมาณสัก1 ใน 4ของประชากรที่เป็นคนจน
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลจีนนะคะปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างรายได้ คนในเขตเมืองกับคนในชนบทนะคะก็ต่างกันอยู่ประมาณ3เท่าตอนนี้คนจีนในเขตเมืองมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีประมาณ 3,900 กว่าหยวนต่อเฉลี่ยต่อคนในขณะที่ทางคนในชนบทก็ประมาณ 1,200 กว่านะคะ คนในเมืองกับคนในชนบทก็เป็นเรื่องหนึ่งคนชายฝั่งกับคนตอนไหนก็เป็นเรื่องหนึ่งอย่างคนเซี่ยงไฮ้นะคะรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อปีอันดับหนึ่งของจีน 50,000 กว่าหยวนในขณะที่มณฑลที่จนที่สุดคือกุ้ยโจว 5,000 กว่าหยวนต่างกัน10เท่านะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็รัฐบาลจีนให้ความสำคัญสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจีนพยายามจะทำเพื่อแก้เรื่องนี้ก็คือเมื่อปี 2000 รัฐบาลจีนเขาประกาศนโยบายที่เรียกว่า Go West Policy ภาษาจีนเรียกว่าซีปู้ต้าไคฝาก็คือเน้นมุ่งพัฒนาจีนตะวันตกลดช่องว่างระหว่างจีนชายฝั่งกับจีนตะวันตกนะคะก็ทำมาได้หลายปีแล้วก็บรรเทาปัญหาลงได้บ้างเพราะว่าคนพวกนั้นก็มีงานทำมีรายได้สูงขึ้นบ้างแต่ปัญหานี้ก็ยังไม่หมดไป
ฉะนั้นนี่เป็นปัญหาใหญ่ของทั้งสองประเทศ ถ้าแก้ไม่ได้ก็จะทำให้การพัฒนาการสร้างชาตินั้นมีอุปสรรคหนักหนาพอสมควรทีเดียวครับ กลับมาจะไปดูเรื่องการลงทุนต่างประเทศสองประเทศนี้ต้องการดึงเอาเงินจากต่างประเทศ และต้องการสร้างคนที่จะสามารถแข่งขันกับทั่วโลกได้ในระยะเวลาอันใกล้เขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ และที่บอกว่าที่อินเดียมีซิลิคอนแวลลีย์คือมีศูนย์กลางของสมองชั้นสุดยอดเกี่ยวกับเรื่อง IT ที่เรียกว่าบังกะลอนั้นเป็นอย่างไร อีกสักครู่ครับ